สวัสดีครับ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูนนท์อีกแล้วนะครับ กับวิชาวิทยาศาสตร์ และวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลย
Ready, go!
เด็กๆครับ วัตถุทำมาจากวัสดุหลายชนิด และวัสดุบางชนิด มาจากธรรมชาติ เช่น ดิน หิน ไม้ เป็นต้น และวัสดุบางชนิด มนุษย์ก็ได้ทำขึ้นมา เช่น พลาสติก แก้ว กระดาษ และโลหะ เด็กๆครับ วัสดุแต่ละชนิดก็จะมีสมบัติบางประการที่เหมือนกัน
Uh-oh.
และบางประการแตกต่างกันออกไปนะครับ
Uh-oh.
ก่อนอื่น คุณครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับสมบัติของวัตถุนะครับ สมบัติของวัตถุคือ ลักษณะเฉพาะของวัตถุนั้นๆ ลักษณะพื้นผิว น้ำหนัก ความแข็ง ความยืดหยุ่น การซึมของน้ำ สิ่งของที่ทำด้วยวัสดุต่างกัน จะมีสมบัติต่างกันตามลักษณะการใช้งาน เช่น ก้อนหินจะแข็ง ผ้าจะนุ่ม เป็นยังไงครับเด็กๆ คุณสมบัติของวัสดุมีหลายแบบไหมครับ เอ แล้วเด็กๆคิดว่า วัสดุใดบ้างครับ ที่มีสมบัติการดูดซับน้ำครับ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปดูวัสดุที่มีสมบัติการดูดซับน้ำกันเลยครับ มีผ้าเช็ดตัว สำลี กระดาษหนังสือพิมพ์
Uh-oh.
เอ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าของสามสิ่งนี้ มีสมบัติในการดูดซับน้ำ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปทดลองดูกันเลย ให้เด็กๆ เตรียมอุปกรณ์ต่อไปนี้นะครับ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยครับ เริ่มจากเทน้ำลงในบีกเกอร์ครึ่งหนึ่งนะครับ ตามด้วยเทสีผสมอาหารลงไปในน้ำนะครับ แล้วคนให้เข้ากัน เรามาเริ่มที่วัสดุชิ้นแรกเลยครับ จุ่มลงไปในน้ำเลย คอยสังเกตสำลีดีนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับสำลีครับ จะเห็นได้ว่าสำลีมีสีแดงติดขึ้นมาด้วย ไปต่อที่ชิ้นที่สองเลยครับ เป็นผ้าครับ จุ่มลงไปแล้ว สังเกตดูผ้าดีๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม อ๋อมีสีแดงติดขึ้นมาด้วย ชิ้นที่สามครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ จุ่มลงไปเลย เด็กๆสังเกตดูดีๆนะครับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับหนังสือพิมพ์หรือเปล่า ปรากฏว่ามีสีแดงติดขึ้นมากับกระดาษหนังสือพิมพ์ด้วย แสดงว่าวัสดุสามสิ่งนี้ มีสมบัติในการดูดซับน้ำนั่นเองครับ เด็กๆเก่งมากเลยครับ ผลการทดลองของเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนจากกันให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า เจ็ดสิบสอง ด้วยนะครับ ตั้งใจเรียนออนไลน์กันด้วยนะครับเด็กๆสำหรับวันนี้ คุณครูต้องสวัสดีครับ